สวัสดีครับ ผมฟันธงคอนเฟิร์มประชาไทยนะครับ วันนี้ผมก็มาทำ คลิปพิเศษนะครับเป็นคลิป เจาะลึกนะฮะเจาะลึกนะเป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็น เจาะลึก วงการหางแดงนะครับเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าสกู๊ป พิเศษนะครับ เอ่อเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อมีหลายคนถามฟันธงว่าทำไมถึงต้องมาวุ่นวายกับพวกหางแดงมากมาย คือที่จริงฟันธงก็ไม่ได้เอ่อต้องการจะวุ่นวายกับพวกหางแดงหรอกครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เอิญเผอิญว่า เอ่อในฐานะที่เป็น คนที่เอ่ออยู่ในวงการนี้นะฮะใน วงการการเคลื่อนไหวกับ ทางการเมืองนะเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับแล้วก็ เห็นมามากแล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็มีเพื่อนที่เข้าอยู่ในขบวนการหางแดงนะครับแล้วก็เสื้อแดง ก็ตายบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแล้วก็เสียเงินหมดกับถูกหลอกหมดกับ ขบวนการหางแดงเป็นจำนวน เงินนี่เรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวไปหลายคนนะฮะหลายแสน บางคนนี่ก็ถึงกับเสียชีวิตไปก็มีคนที่รู้จักนะฮะแล้วก็บาดเจ็บ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ฟันธงถึงต้องโดดลงมาทำคลิปเองในใน YouTube นะฮะ เดิมทีนี่ก็เพียงแค่เป็นคนเขียน เขียนบล็อกเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ เอ่อ เขียนกระทู้ในประชาไทยนะเลยเป็นที่มาของฟันธงคอนเฟิร์มประชาไทยนะครับ นะฮะ สิ่งที่ที่ทำทุกครั้งเนี่ยก็คืออยากจะเปิดเผยให้เห็นในเรียกว่า เอ่อ เบื้องหลังเอ่อ ด้านด้านเรียกว่าด้านมืดด้านลบนะฮะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่ด้านบวกบวก ของ ฝั่งหางแดงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอันตรายอย่างมาก เป็นอันตรายอย่างสูง แล้วก็ ฟันธงก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่ฟันธงทำไปเนี่ยเป็นสิ่งที่หวังดี ประสงค์ดีนะครับไม่ได้หวังดีประสงค์ร้าย ก็เพื่อต้องการชุดล้างคน ที่รู้เท่าไม่ถึงการจำนวนมากซึ่งเป็นคนไทย ที่มีความเข้าใจผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างมาก ตกเป็นเครื่องมือของคนที่เรียกว่า คลั่งไคล้ในระบอบทักษิณ ซึ่งตัวทักษิณเองเนี่ยก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้หวังดีกับคนไทยหรอกครับเขาต้องการทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเขาทั้งหมดเพื่อตัวเขาเอง ฉะนั้นสิ่งที่ฟันธงทำเนี่ยนะก็อยากจะฝากไว้ ทำคลิปฝากไว้ให้กับ คนทั่วไปได้เห็นในแง่มุมของความจริง แล้วก็อยากจะเปิดเผยให้คนไทยทั้งแผ่นดินไทยและทั่วโลก ได้รับรู้ว่าทำไม ฟันธงถึงเรียกว่าพวกหางแดงเพราะเพราะว่าเขาเป็นคนที่โดนจูง ดึงหางไปที่นู่นที่นี่ได้นะเขาโดนไม่มีสมอง นะครับแต่หรือบางคนมีสมองแต่ว่าก็ ทำเพราะว่าเห็นแก่ หนึ่งเงิน หน้าที่การงานอำนาจวาสนา หลายคนเลยนะ อย่างกรณีของ คนหนึ่งที่ฟันธง รู้จักมาหลายปีก็คือนายสุรชัยแซ่ด่าน คนนี้เป็นคนคนหนึ่งที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ มาหลายครั้งแล้ว จากพระพระเจ้าอยู่หัวนะแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าแต่ก็ไม่เคยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเลย สักครั้งหนึ่ง ครั้งที่เคยเป็นคอมมิวนิสต์ ก็เผาจวนผู้ว่าแล้วก็ ปล้นเงินรถไฟสุดท้ายก็ติดคุก พอติดคุกเนี่ยพอนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม ออกมา สุรชัยเนี่ยก็ตกตกสำรวจ แต่เนื่องจากว่ามีมีญาติพี่น้องเนี่ยไปไปถวายฎีกา ก็ถึงไปถึงในวัง เรื่องนี้ก็ไปถึงสมเด็จพระนางเจ้าแล้วพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็ทรงพระเมตตาเห็นว่าเป็นผู้สูงอายุแล้ว ก็พระราชทานอภัยโทษ แต่สุรชัยแซ่ด่านก็ยังไม่สำนึก ก็ยังผิดต่อ สมเด็จพระนางเจ้าอีก ก็กลับไปติดคุกอีก แต่ ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระองค์นั้นก็พระราชทานอภัยโทษอีก นายสุรชัยก็ยังไม่สำนึกผิดอีกเอ่อก็ยังกระทำซ้ำอีก คือปัจจุบันนี้ก็ข้ามไปอยู่ที่ฝั่งลาวแล้วก็จัดรายการปฏิวัติประเทศไทย หมิ่นหมิ่นในหลวงหมิ่นหมิ่นพระราชวงศ์ทุกพระองค์แล้วก็หมิ่นสมเด็จพระนางเจ้า เหตุที่นายสุรชัยทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่ นายสุรชัยเนี่ย ติดคุก ในคดีหมิ่นหนึ่งสองเนี่ย ก็บอกว่าได้รับความช่วยเหลือผ่านจากทักษิณ จากตัวทักษิณเลยนะชินวัตร ผ่านคนชื่อเม แดอียูก็คือเมแดงยุโรป ส่งเงินเข้าไปให้ สี่พัน ถึง หกพัน ต่อเดือน บางครั้งก็ให้หนักกว่าถึง สี่หมื่น ทีนี้ในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ยเมื่อนายสุรชัยออกจากคุกมาเนี่ย ก็มีเงินอยู่ สองหมื่นห้า เอ่อ สองหมื่นห้าพัน บาท เอ่อ ตอนนั้นเรามีเงินอยู่ เอ่อ สองหมื่นห้าพัน บาท พอผ่านไปหก สองปีได้เงินเดือนละ หกพัน ออกจากคุกนะมีเงินทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยก็เรียกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท เรียกว่า รวยรวยรวยจากการติดคุกอ่ะพูดง่ายว่ารวยจากการติดคุก ตอนที่เข้าคุกก็มีเงินทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ติดกระเป๋าไปหมื่นไปนวม ตอนนี้ก็นายสุรชัยบอกว่า คนที่ไปชุมนุมทางการเมืองเป็นชาวเขมรที่ชุมนะนายสุรชัยเป็นคนพูดเองนะ ตอนที่มีการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยแล้วก็ติดคุก อยู่ที่หลักสี่ ปัจจุบันเนี่ยมีเงินถึง สี่แสนบาท ตัวนายสุรชัยเป็นคนพูดอีกว่าตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยอยู่ห้องพิเศษส่วนตัว นะมีโต๊ะกินข้าว ของตัวเอง มีหม้อข้าวของตัวเอง ดังนั้นนายสุรชัยบอกว่าคนที่อยู่ในคนที่แดงเนี่ยที่อยู่ในคุกเนี่ยที่เป็นเซเลบอ่ะคือเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะ เอ่อก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตอนที่เปลี่ยนรัฐบาลเป็นรัฐบาลเย็นทางปูเนี่ยก็จะได้รับการโอ้โหเรียกว่า ดูแลอย่างจากนายใหญ่ตลอดเวลาคือทักษิณเนี่ย อ่านี่นี่ก็คือนี่คือสิ่งที่นายสุรชัยพูดนะ นายสุรชัยบอกว่าปกตินะคนที่ติดคุกเนี่ยในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ในอดีตเนี่ยจะดูถูกอ่าไม่มีใครอยากยุ่งด้วย เมื่อพ้นโทษก็ถูกรังเกียจอ่า แต่เขาบอกว่า แต่เขาบอกว่าอย่างเงี้ยไอ้ตัวตัวสุรชัยเขาบอกว่าอย่างเงี้ยแต่ตัวเองเนี่ยพอออกจากจากคุกเนี่ยก็มี คนมายืนต้อนรับหลายร้อยคนเลยเป็นเหมือนมันวีรบุรุษ แม้แต่ตัวอธิบดีนะกรมราชทัณฑ์ต้องเดินออกมาส่งเลยนะนี่นะ นี่คือคือสิ่งที่เรียกว่า ขบวนการหางแดงมันถึงไม่กลัวคดีหนึ่งหนึ่งสอง เพราะคดีหนึ่งหนึ่งสองถ้าใครติดนะทักษิณจะส่งตังมาช่วย เช่นตอนนี้ทอมเนินดีติดใช่ไหม สมคิดพฤกษาเกษมสุขติดใช่ไหม ฉะนั้นพวกหางแดงที่อยู่อย่างลาวอ่ะทักษิณก็ส่งเงินไป support หลายคนเลย ที่จัดรายการผ่าน YouTube และเฟซ ฉะนั้นทางลาวเนี่ยเขาต้องเกรงใจเพราะว่าทักษิณเนี่ยไปทำลงทุนทำกิจการในลาวหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นด้าน telecom มือถือดาวเทียม เคเบิลทีวี หลายอย่างนะฮะแล้วทักษิณเนี่ยก็ อุดเงินกับทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของทางประเทศลาวและเขมรอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วก็ไปซื้อที่ซื้อทางไว้ที่ที่ลาวและเขมรมาเยอะเลยนะพวกหางแดงก็ไปอยู่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสุรชัยนะตอนนี้สุรชัยยังบอกว่าตอนที่ ตอนที่ไปอยู่ที่ประเทศลาวก็มีสุ จุสุนัยจุลพงศ์ธรนะฮะให้ตังค์ แล้วก็ มีจารุพงษ์ให้ตังค์ มี จักรภพให้ตังค์สองล้านบาท เป็นเงินเปิดเขาเรียกว่าปอบฝัน นะ ฉะนั้นสุรชัยปัจจุบันเนี่ยมีเงินอยู่ที่ประเทศลาวเนี่ยเรียกว่าถ้านับปัจจุบันแล้วนะก็ยังมีได้รายเดือนอีกเดือนละหลายแสนนะเพราะว่าสุรชัย มีคนใน control ที่ต้องจ่ายคนละ สามพันห้าร้อย อีกจำนวนเป็นร้อยนะ แล้วก็ สุรชัยยังพูดว่า ยังพร้อมที่จะรับพวกหางแดงที่จะ หนีจากประเทศไทยไปอยู่ที่ฝั่งลาวอีกจำนวนมากไม่อั้นเลย ฉะนั้นก็อาจจะมี <coughs> อาจจะมีหางแดงที่หนีจากประเทศไทยไปแล้วไปกินเงิน สามพันห้าร้อย ฉะนั้นขบวนการหางแดงเนี่ย โดยเฉพาะเคสสุรชัยเนี่ยก็เป็นเคสศึกษา ที่ว่าทำไมสุรชัยเนี่ย ถึงถึงถึงเรียกว่า ถึงเรียกว่าอะไรนะถึงเรียกว่าไม่ไม่กลัวเกรง คดีหนึ่งสองเพราะว่าติดแล้วคุกแล้วเป็นแบบนั้นเนี่ย อยู่ห้อง วี ไอ พี ทีนี้ก็อยากจะรู้ ประวัติหน่อยนะ นายสุรชัยนี่นะ น้ำแฝงเลยนะ ที่จริงนายสุรชัยเนี่ยคือชื่อจริงๆเลยคือด่านวัฒนานุสรณ์ ใช้นามแฝงว่าสุรชัยแซ่ด่านนะ เป็นคนที่เกิดในในปีวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม ปีพศสองสี่แปดห้า ปัจจุบันเนี่ยนายสุรชัยเนี่ยนะฮะ มีลูกผู้ชายสองคนมีลูกผู้หญิงหนึ่งคน ชื่อคนลูกคนแรกนะชื่อนายประกรณ์แซ่ด่าน ลูกสาวนะคนที่สองชื่อนางปนัดดาแซ่ด่าน คนที่สามชื่อนายประธานแซ่ด่าน แล้วนายสุรชัยเนี่ยยังมีเมีย เอ่อคือภรรยาคนที่สองเนี่ยนะ เอ่อ มีบุตรด้วยกันอีกหนึ่งคนคือนายประสุแซ่ด่าน ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยนายสุรชัยเนี่ยมีลูกทั้งหมดสี่คนนะฮะชื่อนายประกรณ์แซ่ด่าน นายปนัดดาแซ่ด่านนายประธานแซ่ด่านนายเปรมสุดเนี่ยแหละครับสี่คนนี้แหละเขาจะเป็นคนส่งเสบียงจากประเทศไทยไปให้กับนายสุร สุรชัยแซ่ด่าน สุรชัยแซ่ด่านอยากจะได้อะไรเนี่ยนะอาหารการกินเนี่ยก็สั่งจากผ่านลูกสี่คนนี้จากประเทศไทยส่งไปเลย ฉะนั้นพวกนี้มันก็ไม่ลำบากไงสุรชัยก็ไม่ลำบากสุรชัยก็อยู่แบบเป็นเจ้าพ่อ อืมเป็นเจ้าพ่อนะแล้วก็เอ่อเงินรายได้ทั้งหมดสุรชัยก็เรียกว่า โอนให้ลูกที่เมืองไทยด้วย อันนี้แหละก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเสื้อแดงหลายคนอย่างเช่นสนามหลวงก็มีลูกอยู่ในเมืองไทย อย่างหวานสุธิราก็มีญาติพี่น้องอยู่ในเมืองไทยเออยามีขยะมีอะไรเงี้ยคล้ายๆกันน่ะเขาก็ส่งของให้เนี่ยไม่ไม่ยากส่งพัสดุให้ไม่ยาก เออเป็นเรื่องง่ายมากนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เรียกว่าง่ายสุดๆเออ ฉะนั้นลูก ลูกสี่คนเนี่ยเอ่อ มีผู้ชายสามมีผู้หญิงหนึ่งเนี่ยจะเป็นคน support นะ support ให้กับนายสุรชัยแซ่ด่าน ที่ประเทศลาวนะดังนั้น ทีนี้ก็คือสิ่งที่นายสุรชัยแซ่ด่านทำทุกวันเนี่ยมันถึงไม่ลำบากนะเพราะว่ามันมี เงินเงินเงินโอนมาจากทางยุโรปนะครับเงินเงินโอนมาจากทางเยอรมัน เข้าไปที่ลาวผ่านเวสเทิร์นยูเนียนมั่งอะไรเงี้ยนะจุดส่วนใหญ่นะครับผ่านเวสเทิร์นยูเนียน แล้วก็เอ่อเอ่อมันไม่ต้องผ่านเมืองไทยนะเข้าบัญชีที่ลาวได้เลยแล้วก็สุรชัยก็ไปไปถอน เพราะฉะนั้นนายสุรชัยแซ่ด่านเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นเรียกว่า key man คนหนึ่งตอนนี้ก็ตหลังนี้เขามี หวานสุทธิรักษ์ของธงก็คือสุดาเนี่ยเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยก็เลยเรียกว่าเป็นคนช่วยคิด แต่ในสุรชัยเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเป็น เป็นคนที่เรียกว่า เป็นคนที่เรียกว่า คอยเรียกว่า กลุ่มชะตากรรมของหางแดงในประเทศลาว นะฮะ ฉะนั้น เงินเนี่ยจะเข้าสุรชัยสดานมากนะนะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อหางแดงที่ประเทศลาวดีๆนี่เองนะ แต่อันนี้ก็คือสิ่งที่ฟันธงอยากจะพูดเป็นคลิป คลิปคลิปเรียกว่า สกู๊ปพิเศษนะในในระยะเวลาอันสั้นเพื่อให้ ให้คนไทยรู้ว่าทำไมกระบวนการหางแดงมันถึงไม่กลัวในการหมิ่นเจ้าเพราะว่าหนึ่ง ติดคุกแล้วสบาย อืม สองถ้าไม่ติดคุกหนีไปข้ามไปฝั่งลาวเลยอ่า ก็ไม่ลำบากนะฮะเหมือนสุรชัยก็จะมีเงินเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ เอ่อที่จริงของที่ลาวเนี่ยแพงแต่ว่าเรื่องจากว่าสุรชัยมีญาติพี่น้องคือมีลูกสาวมีลูกสาวหนึ่งลูกชายสาม แล้วมีเมียสองคนนะเมียสองคนก็ต้อง support ส่งของส่งไป ลูกด้วยฉะนั้นก็เลยไม่ลำบากเนี่ยอันนี้แหละ นี่ก็คือสิ่งที่ฟันธงอยากจะฝากไว้นะสำหรับวันนี้คือสกู๊ปว่าทำไมพวกหางแดงอย่างสุรชัยถึงถึงอยู่ดีกินดี เอ่อเรียกว่า